สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศา มานำเสนอครับ ตาสว่าง เสียอธิปไตยให้เขมร จี้เลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หากไม่มีการสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในรอบ สี่ห้า วันที่ผ่านมา เราคงไม่รู้ว่า เราได้สูญเสียอธิปไตยให้กับกัมพูชามานานหลายปีแล้ว จนกระทั่งผลจากการสู้รบของทหารไทย ที่พลีชีพไปจำนวนหนึ่ง เจ็ดนาย จนสามารถเชิญธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเสา ทั้งที่ภูมะเขือ และล่าสุดตามรายงานระบุว่าที่ช่องอานม้าก็เพิ่งมีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา เมื่อตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เอง โดยมีการใช้คำว่ายึดคืนกลับมาได้สำเร็จ แน่นอนว่า นี่คือข่าวดีสำหรับคนไทยทั้งมวล และเป็นวีรกรรมอันสุดกล้าหาญ ของพี่น้องทหารที่เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อแลกมา จนสามารถผลักดันศัตรูออกไปได้สำเร็จ และตลอด สี่ วันที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ที่ฝ่ายกัมพูชาภายใต้บัญชาการของสองพ่อลูก ฮุนเซนและฮุนมาเน็ต เปิดฉากโจมตีบริเวณฐานหมูป่า ใกล้กับปราสาทตาเมือน ในตอนเช้ามืดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จากนั้นสถานการณ์ก็ลุกลามบานปลาย โดยฝ่ายกัมพูชาได้ขยายแนวรบตลอดแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีลงมาจนถึงจังหวัดจันทบุรีและตราด นั่นหมายความว่า ตลอดแนวชายแดนราว แปดร้อย กิโลเมตร ตั้งแต่บนบกจนถึงทะเล มีการปะทะกันตลอดแนว ที่น่าตกใจก็คือ ฝ่ายกัมพูชาได้ใช้จรวดหลายลำกล้อง ระดมยิงโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมาย สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้าน หลังจากมีระเบิดยิงเข้าไปในพื้นที่ชุมชน ที่มีพลเรือนอาศัยอยู่หนาแน่น เช่นโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ที่มีร้านสะดวกซื้อ ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก อย่างไรก็ดี การสู้รบที่เกิดขึ้นในช่วง สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมา ล่าสุด ฝ่ายทหารไทยก็สามารถรุกรบจนสามารถยึดคืนพื้นที่กลับมาได้แล้ว แต่ขณะเดียวกัน ก็เกิดคำถามตามมาหลังจากที่มีภาพข่าวที่ปรากฏในบางพื้นที่ ทั้งที่เป็นพื้นที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีการระบุว่ายึดคืน รวมไปถึงการชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเขา เช่นที่ภูมะเขือเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับพื้นที่ที่มีการสู้รบกันหนัก มีรายงานว่ามีจำนวนหกแห่ง คือปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ช่องบก เขาพระวิหาร ห้วยตามาเรีย ภูมะเขือ ช่องอานม้า และช่องจอมเป็นต้น ขณะเดียวกันก็ยังมีรายงานระบุว่า พื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย ฝ่ายทางทหารไทยยังไม่สามารถยึดได้เบ็ดเสร็จ ส่วนปราสาทตาเมือนธมนั้น ถือว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว อย่างไรก็ดี ด้วยบรรยากาศบีบคั้น หลังจากโดนประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ส่งสัญญาณแบบยื่นคำขาดมาถึงรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย ให้ไทยกัมพูชาต้องหยุดยิงทันทีเพื่อแลกกับการลดภาษีนำเข้าสหรัฐ ที่เวลานี้ได้ประกาศเก็บทั้งสองประเทศที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เช่นนั้นจะไม่เจรจาลดภาษีลงมาก่อนเส้นตายวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ แน่นอนว่า งานนี้สำหรับฝ่ายกัมพูชาแล้วถือว่าเป็นทางลงที่ดี เพราะเป็นการสู้รบที่ไม่มีทางชนะ หรือยิ่งรบยิ่งแพ้และเสี่ยงเสียดินแดนให้ไทย หรืออย่างน้อยพื้นที่ที่ตัวเองเคยเคลมเอาไว้ก็จะถูกฝ่ายไทยยึดคืนกลับไปทั้งหมด ดังนั้นเมื่อลักษณะบีบคั้นแบบนี้ทำให้ไทยต้องมีความรอบคอบรัดกุม และต้องใช้ประสบการณ์ในอดีตหลังเหตุการณ์เมื่อปี ห้าสี่ มาเป็นบทเรียน เพื่อไม่ให้เขมรสร้างปัญหาในอนาคตได้อีก ขณะเดียวกัน ต้องมาตั้งข้อสังเกตกันอีกครั้งว่า ที่ผ่านมานั้นเราได้เสียพื้นที่อธิปไตยให้กัมพูชาไปนานหลายปี อย่างน้อยก็คือพื้นที่ภูมะเขือบริเวณเขาพระวิหาร ที่ฝ่ายทหารไทยเพิ่งยึดคืนกลับมาได้ ที่นี่ฝ่ายกัมพูชาได้สร้างฐานทางทหาร มีเสาสัญญาณ และมีการสร้างกระเช้าขึ้นไปแบบถาวร ปราสาทตาเมือนธมที่ยึดได้เบ็ดเสร็จ ช่องอ่านมาจังหวัดอุบลราชธานี ก็เพิ่งยึดคืนกลับมาได้ ขณะที่ปราสาทตาควายกำลังลุ้นว่าจะยึดเบ็ดเสร็จได้หรือไม่ หรือว่าจะให้ฐานกัมพูชาเข้ามาอยู่ร่วมเหมือนกับปราสาทตาเมือนธมหลังการปะทะเมื่อปี ห้าสี่ อีกหรือไม่ หากมองย้อนกลับไปรับรองว่า พื้นที่ดังกล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นของไทยแบบไม่ต้องสงสัย บางพื้นที่ เช่นปราสาทตาเมือนธม ก็ถูกประกาศเป็นโบราณสถานมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ที่ผ่านมาเป็นเพราะเรามีรัฐบาลมีฝ่ายบริหารที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและมีนายทหารระดับสูงบางนายที่ไม่รับผิดชอบ มีผลประโยชน์ตามชายแดน ทำให้เราต้องเสียอธิปไตยเหล่านี้มานาน ดังนั้น ถึงเวลานี้ที่ต้องเอาคืนและจัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาอย่างจริงจังเสียที อีกทั้งยังมีข้อเสนอให้มีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่สร้างปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ ขณะเดียวกันให้ใช้มาตราส่วนแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เหมือนกับที่สากลทุกประเทศใช้กันอยู่ ไม่ใช่ หนึ่งต่อ สองแสน ที่สร้างปัญหาให้กับไทย ต้องสูญเสียพื้นที่ให้กับกัมพูชาด้วยมา ซึ่งมีหลายคนสนับสนุน นายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัย สมาชิกวุฒิสภา โพสต์เฟซบุ๊ก เรื่องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทันที และกลับไปใช้แผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เรียนท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกท่าน ในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ผมขอแสดงความเห็นว่า การหยุดสงครามโดยเร็วเพื่อยุติการนองเลือดและโศกนาฏกรรมของพลเรือนผู้บริสุทธิ์เป็นสิ่งจำเป็นยิ่ง นี่คือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ที่เราต้องทำเพื่อสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน สถานการณ์ขณะนี้คือโอกาสให้รัฐบาลจัดการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วยเลยในทันที ข้อตกลงที่ล้มเหลวเหล่านี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นต้นตอของความขัดแย้งไม่ใช่ทางออก นอกจากนั้นเราต้องเปลี่ยนไปใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ในการปักปันเขตแดน ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่ประเทศอาเซียนจำนวนมากใช้และประสบความสำเร็จ โอกาสมาแล้ว เลือดเนื้อไทยก็เสียไปแล้ว อย่าทำให้คนไทยต้องผิดหวังกับการบริหารประเทศของท่านอีกเลย ดังนั้น เมื่อพิจารณาจากสัญญาณล่าสุดแล้ว เชื่อว่า กำลังจะมีการเจรจาหยุดยิงกันแล้วทั้งสองฝ่ายตามแรงบีบของประธานาธิบดีสหรัฐ เพื่อสร้างผลงานสันติภาพ เพื่อแลกกับการลดภาษีนำเข้าที่ไทยก็เลี่ยงได้ยาก แต่อยากให้สรุปบทเรียนในอดีต และที่สำคัญ ต้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ที่เป็นต้นตอปัญหา และให้ยึดอัตราส่วนแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ตามมาตรฐานสากล เพื่อไม่ให้เป็นภาระลูกหลานในอนาคตกันอีก ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
กับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ